ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเข้ามาทำการรีวิวนะครับผมในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรามีเวลาเหลือนะครับผมก็จะเข้าไปรีวิวในโหมดใหม่ด้วยนะครับผมซึ่งไม่ใช่โหมดใหม่แล้วครับแต่ว่าเป็น map ใหม่เข้ามานะครับผมในโหมดของ 4v4 นั่นเองนะครับนั่นก็คือ map ทะเลทรายเนาะในโหมด 4v4 ซึ่งถ้ามีเวลาเหลือนะครับผมก็จะเข้ามาทำการรีวิวเนาะในโหมด 4v4 map ทะเลทรายนะครับผมแต่ว่าถ้าไม่มีเวลาเหลือนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็จะย้ายนะครับไปรีวิวในคลิปหน้าละกันนะครับผมมานะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มที่กิจกรรมแรกกันเลยดีกว่านะครับกิจกรรมที่ ผมจะเข้ามาทำการพูดนะครับผมในคลิปนี้นะสำหรับกิจกรรมแรกเลยนะครับคือกิจกรรมของหัวใจหุ่นเชิดนั่นเองนะครับผมมานะครับ ซึ่งสำหรับกิจกรรมหัวใจหุ่นเชิดกิจกรรมนี้นะครับผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะมาในรูปแบบของ EVO นั่นเองนะครับผมคือว่าแค่ให้เรานะครับผมเข้ามาทำการเล่นนะครับผมไม่ได้เข้ามาทำการเล่นสิครับให้เข้ามาทำการสุ่มนะครับผมมาให้สุ่มลูกแก้ว EVO แหละครับเพื่อตามล่าหาพิมพ์เขียวนะครับพิมพ์เขียวให้ครบตามที่เขากำหนดเนาะแล้วก็การล่าหาลูกแก้วเนาะอัญมณีสีส้มนั่นเองนะครับผมอ่ะนะครับผมซึ่ง ตอนนี้นะครับผมก็ใกล้เข้ามาทำการแลกเรียบร้อยนะครับผมในส่วนของเซตนะครับผมโรซี่ฮาร์ดเนาะผู้หญิงนั่นเองนะครับเพราะว่าผมมีพิมพ์เขียว1อันอยู่แล้วนะครับจากการที่เก็บสะสมมาก็ไก่อีเวที่แล้วเนาะเขาที่แล้วที่มารอบแรกเลยนะครับผมแล้วก็รอบนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เลยสามารถแลกได้นะแล้วก็ในส่วนของเซตผู้ชายนะครับเซตนี้นะครับผมก็แลกก็กับอีโวเขาที่แล้วนะครับผมก็เลยมีนะ ก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากได้2เซตนี้นะ2สีนี้นั่นเองนะครับผู้ชายผู้หญิงนะก็สามารถแลกได้เลยนะครับผมในส่วนของผู้หญิงก็จะใช้ลูกแก้วแล3ลูกนะครับแล้วก็จะใช้พิมพ์เขียว1อันนะครับผมในการแลกนะครับผู้ชายก็เช่นเดียวกันเลยนะครับผมลูกแก้วแล3นะครับพิมพ์เขียว1เนาะส่วนถ้าหากอยากแลกไปเซตสีม่วงนะครับผมนี่นะครับก็จะใช้เยอะขึ้นหน่อยนะครับใช้ลูกแก้วแล5นะครับผมแล้วก็พิมพ์เขียว2นะครับทั้งเซตผู้ชายเลยนะครับผมแล้วก็เซตของผู้หญิงเลยนะในส่วนนี้ส่วนเซต rare สุดเลยนะครับผมก็จะใช้ลูกแก้ว rare 7นะครับแล้วก็จะใช้พิมพ์เขียวจำนวน3อันนะครับผมในการแลกนั่นเองนะนี่ ซึ่งผมว่าเซต KP สีฟ้านี่ดูไม่ค่อยสวยนะผมว่าสีม่วงนี่ดูดีกว่านะครับผมกับพอมาสีฟ้านะครับผมมาดูแบบว่าบอกไม่ถูกเลยนะมันสีฟ้าเดี๋ยวมาดูแบบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นเซตผู้ชายนี่ดูสวยมากอันนี้ยอมรับเลยนะครับสวยมากๆเป็นเซตสีแดงนะครับมาดูแบบ เทพเทพีนะสวยมากๆนะครับผมในส่วนนี้นะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเข้ามาแลกนะครับผมก็สามารถเข้ามาแลกกันได้เพียงแค่เข้ามาทำการสุ่มนะครับผมในส่วนของกิจกรรม VIVO เนาะในส่วนนี้นะครับหัวใจหุ่นเชิดนะครับซึ่งระยะเวลามีอยู่อย่างจำกัดมากๆเลยนะครับนับจากวันนี้ไปเหลือแค่3วันสุดท้ายแล้วนะครับแล้วกิจกรรมนี้ก็จะหายไปเลยนะซึ่งสำหรับของรางวัลในตู้สุ่ม VIVO นี้นะครับผมก็จะมีของรางวัลให้เราสุ่มไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมอย่างเช่นมีพิมพ์เขียวจำนวน3อันนะแล้วก็จะมีเป็น10ขั้นสูงจำนวน3ขั้นด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับ เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็สามารถเข้ามาทำการสุ่มกันได้นะสำหรับใครที่มี diamond เยอะๆนะใช้1สุ่ม1ครั้งนะครับผมจะเสีย60 diamond ในการสุ่มนะครับแล้วก็สุ่ม5ครั้งนะครับผมจะเสีย270 diamond ในการสุ่ม5ครั้งนะครับผมก็ สามารถเข้ามาทำการสุ่มได้นะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับหัวใจหุ่นเชิดซึ่งเป็นกิจกรรมแรกเลยนะครับที่ผมได้เข้ามาพูดนะครับผมในคลิปนี้นะ นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมถัดไปกันเลยดีกว่านะครับผมก็สำหรับกิจกรรมถัดไปนะครับคือกิจกรรมนี้ครับผม Top Up นั่นเองนะครับผม Top Up ดื่มด่ำกันเดือนนั่นเองนะครับคือกิจกรรมของการเติมเกมนั่นเองนะครับผมเชิญชวนเพื่อนๆแต่ละคนนะครับมาทำการเติมเกมกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมมีระยะเวลากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคมนะครับผมไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ เป็นกิจกรรมแค่ให้เราเข้ามาทำการเติมเกมนะครับให้ครบตามที่กำหนดนะครับผมเพื่อรับของรางวัลได้เลยนะครับผมนี่สังเกตได้เลยนะครับว่า ถ้าเราเติมเกมนะครับได้ครบ 99 diamond นะครับผมก็จะมีของรางวัลให้เราแลกได้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผมไม่ใช่ในส่วนนี้นะครับอยู่ไหนเนี่ยครับอัพเติมเกมนี่ นะครับคือให้เราเข้ามาทำการเติมเกมให้ครบตามที่เขากำหนดนะครับเติมครบ 99 diamond นะครับผมรับไปเลยนะครับผมเป็น skin รองเท้าแตะทั่วไปนะครับจำนวน1อันนะในส่วนนี้แค่เราเข้ามาเติมเกมนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีวิธีการเติมเกมแถมให้ด้วยเติมเกมยังไงให้คุ้มนะครับ มีบอกแน่นอนนะครับรอผมรีวิวกิจกรรมนี้เสร็จก่อนนะถัดไปนะครับผมคือว่าถ้าเราเติมเกมไม่ครบ500 diamond นะครับผมรับไปเลยนะครับผมผ้าโพกหัวนั่นเองนะครับผมนี่นะครับจำนวน500 diamond นะแค่เติมเกมไม่ครบ500 diamond นะครับผมรับไปเลยผ้าโพกหัวไปแบบฟรีๆเลยนะครับผมมาแล้วก็ไม่พอนะครับถ้าเราเติมเกมทะลุ999 diamond นะครับผมรับไปเลยนะครับผ้าใหม่นะครับดื่มชานั่นเองนะครับชิลๆสบายๆเนาะก็คือว่าเราสามารถเติมเกมสะสมได้นะสมมติว่าวันนี้วันที่9ใช่ไหมครับคุณเติม300 diamond อ่ะโอเคพรุ่งนี้วันที่10ใช่ไหมคุณเติมมี300 diamond วันที่11คุณเติมมี300 diamond นะครับ นะครับแค่นี้แหละนะครับแล้วก็วันที่12คุณเติมมี100 diamond เนี่ยก็ครบ 1,000 diamond แล้วใช่ไหมครับคุณก็จะได้รับของรางวัลคือ3อย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแตะทั่วไปนะครับ ผ้าโพกหัวนะครับผมแล้วก็ค่าดื่มน้ำชานั่นเองนะครับง่ายมากๆนะครับผมแค่ให้เราเข้ามาการเติมเกมสะสมให้ครบในระยะเวลาที่เขากำหนดซึ่งเขามีเวลาให้เราก็ไก่วันที่ 9 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมเลยนะให้เราเติมเกมสะสมได้ในช่วง 4 วันถึง 5 วันนี้นะให้เราเติมเกมให้ครบนะครับผม 1,000 diamond นะครับเติมให้ครบ 300 diamond 500 diamond 900 diamond เนาะ99 diamond อะไรอย่างนี้นะครับเติมให้ครบนะครับแล้วก็สามารถเข้ามาแลกได้เลยนะครับผมในส่วนนี้ นะครับผมแล้วก็ ที่ผมบอกว่ามีวิธีการเติมเกมให้คุ้ม นะครับผมคือการเติมเกมผ่านแอปพลิเคชัน AirPay นั่นเองครับผมมานะครับคือ อย่างนี้ครับผมเติมเกมผ่าน AirPay นะครับคือว่ามันจะมีเป็นโปรโมชั่นอยู่นะครับคือเราเสียแค่เท่าไหร่นะเสียแค่70 บาทนะครับได้ เท่าไหร่นะ200 diamond ใช่ไหมครับกับว่าค่าคุณเติมผ่าน AirPay นะครับคุณเสีย70 บาทนะครับขอไปผมคุณเสีย35 บาทนะครับคุณก็คือ200 diamond เลยนะครับผมมานะครับคุ้มหรือไม่คุ้มครับผมว่าคุ้มนะระยะเวลากิจกรรมของ AirPay นะครับมีถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะครับผมก็สามารถเข้ามาทำการเติมได้ นะครับผมเสีย35 บาทได้200 diamond คืออย่างนี้ครับคือแค่คุณนะครับผมเข้ามาทำการเติมสมมติคุณจะเติม35 บาทใช่ไหมครับคุณคลิกเข้ามาเติมว่าผม35 บาทนะครับคุณเติมรอบแรกนะครับคุณยังไม่ได้เงินคืนมานะในส่วนนี้นะครับ35 บาทแล้วก็ให้คุณกลับผ่านนะครับ บัตร AirPay เท่านั้นนะครับ AirPay ของคุณนะหลังจากนั้นนะครับผมให้คุณคลิกคำว่าซื้อในคลิกเดียวนะครับให้คุณคลิกเข้าไปเลยนะครับหลังจากที่คุณคลิกเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมรอบแรกนะครับคุณคลิกเข้าไปนะครับคุณจะเสีย35 บาทได้100 diamond มาแล้วใช่ไหมครับแต่คุณยังไม่ได้เงินคืนมานะคุณเติมก่อนอีก35 บาทผมได้รวมทั้งหมด200 diamond ใช่ไหมครับแล้วก็คุณสามารถเข้าไปกดรับ1คืนได้จำนวน35 บาทนะครับผมในแอปพลิเคชัน AirPay นะครับมานะครับแต่คุณก็มีแอป AirPay ก่อนนะคุ้มมากๆนะครับผมเติม200 diamond นะครับแต่แค่วันละรอบเท่านั้นนะวันละรอบเท่านั้นนะครับวันหนึ่งคุณเติม70 บาทนะครับคุณได้เงินคือ35 บาทเท่ากับคุณเสีย35 บาทแต่คุณได้คือ200 diamond แต่เติมไปแค่วันละรอบเท่านั้นนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะก็เข้ามาทำการเติมกันได้นะโอเคครับผมมาครับ เดี๋ยวเรามาพูดอีกหนึ่งกิจกรรมกันดีกว่านะครับผมมานะครับ ซึ่งอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมที่ผมจะเข้ามาทำการพูดนะครับคือเป็นกิจกรรมนี้ดีกว่านะครับปาร์ตี้กระดูดดีกว่านะปาร์ตี้10 วันมันคารุมิตินั่นเองนะครับก็ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็เป็นกิจกรรมของสายฟรีนะครับผมมาเป็นกิจกรรมของสายฟรีนะที่สามารถเข้ามาทำการเล่นได้นะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้มีระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่9นะครับผมไปจนถึงวันที่19เลยนะครับผม19พฤษภาคมนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับคือว่า แค่ให้เรานะครับเข้ามาล็อกอินตามวันที่เขากำหนดเนาะนี่ให้เข้ามาล็อกอินตามวันที่เขากำหนดนะครับหลังจากที่เราได้เข้ามาทำการล็อกอินตามวันที่เขากำหนดให้ครบทุกวันแล้วนะครับผมคุณก็สามารถได้รับของรางวัลประจำวันฟรีๆได้เลยนะในส่วนนี้สังเกตได้เลยนะครับของรางวัลประจำวันฟรีๆก็มีเยอะแยะมากมายนะครับมีเป็นโกสุ่มโกโกสุ่ม Diamond Royale โกสุ่มอีโวนะครับผมโกสุ่ม skin ปืนนะแค่คุณให้เข้ามาล็อกอินกับวันที่ทางเกมของกำหนดนะครับนอกจากนี้ยังไม่พอนะครับคือว่า ให้คุณนะครับเข้าไปทำการสะสมพวกโครงกระดูกนะมีทั้งสีฟ้าเนาะแล้วก็โครงกระดูกสีชมพูใช่ไหมครับให้คุณเข้าไปสะสมให้ครบนะซึ่งถ้าหากว่าสามารถหาได้ยังไงนะครับก็จะสามารถหาได้ภายในเกมไปแหละครับ drop จากในเกมนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็น drop จากในเกมแบบไหนนี่ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าผมยังไม่เข้าไปเล่นนะแต่รู้แค่ว่า drop จากในเกมแน่นอนนะครับเพราะว่าภายในเกมเรามีกิจกรรมอยู่นะครับปาร์ตี้กระดูกนะก็แค่ให้เราเข้ามาเก็บสะสมให้ครบนะครับโครงกระดูกสีชมพูให้ครบ5คนนะครับผมก็รับไปเลยนะครับกล่องสุ่ม skin ปืนนะแบบนี้นะก็สามารถแลกได้สูงสุด5กล่องนะแล้วก็จะมีเป็นพวกกล่องพิเศษนะครับนี่กล่องศพก็มีนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆแล้วก็ใครอยากได้ skin ปืน SCAR นี้นะครับผมก็ใช้โครงกระดูก30 อันนะครับสีน้ำเงิน30 อันในการแลกแล้วก็ใช้สีชมพู15 อันในการแลกนะครับผมซึ่งผมว่าระยะเวลาก็จะไปอย่างนี้นะครับคือว่า ก่อนแรกนะครับจะสามารถหาได้แค่ โครงกระดูกสีน้ำเงินก่อนนะครับแล้วก็3 วันสุดท้าย4 วันสุดท้ายนะครับที่จะสามารถหาโครงกระดูกสีชมพูได้นะครับถ้าผมเดาไม่ผิดนะ น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับผมในส่วนของกิจกรรมปาร์ตี้โครงกระดูกนะก็ฝากไปด้วยละกันนะครับเป็นกิจกรรมของสายฟรีก็สามารถเล่นได้แล้วก็สายเติมสามารถเล่นได้เช่นเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าเราจะก็เข้ามาทำภารกิจเล็กๆน้อยๆภายในเกมนะอย่างเช่นขอให้ไปยิงโครงกระดูกหรือว่าให้เราไปคิวคนหรืออะไรนะครับหรือว่าหลังจบเกมมันจะสุ่ม drop มาให้1อัน2อัน3อันนะครับหรือว่าจะสุ่ม drop ตาม map ต่างๆภายในเกมนะอย่างเช่นอยู่หอนาฬิกานะครับผมหรือว่ามาจากเครื่องจานบินนะครับเครื่องร่อนเนาะที่เป็นเครื่องบินใช่ไหมครับ UFO ไม่ใช่ UFO ดิเครื่องบินเนาะที่จะสุ่ม drop อาวุธปืนให้เรานั่นแหละครับไม่แน่อาจจะสุ่ม drop เป็นโครงกระดูกให้เราด้วยนะครับผมในส่วนนี้ก็สามารถหาได้หลายรูปแบบเนาะในส่วนนี้ก็ดูว่าทางเกมออกมาในรูปแบบไหนนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ภายในเกมนะครับผมเป็นกิจกรรมของสายฟรีแน่นอนนะครับผม โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากเป็นหลายกิจกรรมแล้วนะครับผมก็เวลาของเรานะครับหมดลงเรียบร้อยนะครับผมจริงๆนะครับยังมีหลายๆกิจกรรมเลยนะครับที่ผมยังไม่พูดนะครับแต่ไปว่านะครับก็จะเข้ามาทำการรวบยอดพูดกิจกรรมเพิ่มเติมที่ผมยังไม่พูดในคลิปนี้นะครับอยู่ในคลิปหน้าแล้วกันฝากรับชมกันด้วยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเปา TWS นะครับผมก็ จะขออนุญาตลาเพื่อนๆแต่ละคนนะครับจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆสวัสดีครับ